กลยุทธ์การคูณเลข 3 หลักกับ 11 วิธีการง่ายๆครับนักเรียนอันดับที่ 1 คล้ายๆกับวิธีคูณเลข 2 หลักเลยนะครับ แยกตัวหน้ากับตัวสุดท้ายออกจากกันครับ 1 กับ 3 จากนั้นตรงกลางครับจับทีละคู่ครับ ไล่จากขวาไปซ้าย เอา2บวก3ก่อน แล้วก็คู่ต่อไปก็คือ1บวก2ครับ เวลาเขียนคำตอบให้เขียนจากด้านขวาไปซ้ายครับคำตอบแรกคือเลข3ครับ บวกกันคือ5ครับนำลงมาเขียน บวกกันคือ3ครับ แล้วก็เลข1คำตอบคือ 1,353 ครับ ข้อที่ 2 เช่นเดียวกันครับ แยกออกมาเลยครับ 2 กับ 8 จับทีละคู่ครับ 5 กับ 8 จับคู่ตัวเลขที่อยู่ใกล้กันจากขวาไปซ้ายครับ ต่อไปก็คือ 2 กับ 5 ครับ แล้วก็บวกจากขวาไปซ้ายเขียนคำตอบทีละตัว 8 5บวก8เป็น 13 ทด 1 ในหลักถัดไปตรงนี้นะครับ2บวก5เป็น7บวก1ก็เป็น 8 แล้วก็ 2 ข้างหน้านะครับ ก็จะตอบ 2,835 โทษทีครับ 2,838 ถ้าเป็นเลข 4 หลักนักเรียนก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็จับคู่ที่อยู่ติดกันไล่จากขวาไปซ้ายครับ